โอเค สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็จะมาทำการเล่นโหมดนะครับพ่อ
อืม
Summer Event ด้วยกันอะ
อ่าฮะ
บอไอแซนเอลอะไรเราอ่านไม่ค่อยได้นะครับเอเลส อะคิดว่ามันคือด่านแซนเอเลสด้วยกันไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ไหมพ่อโดยด่านนี้ก็มันกำลังจะเอาออกไปในเดือนหน้านะขอย้ำว่าเดือนหน้านะ
อ่าฮะ ให้ทุกคนได้มีเวลาฟาร์มของกัน
และอีกไม่นานนะครับใน
ประมาณ1 เดือน
วันมะรืน วันมะรืน
วันเสาร์
ไม่วันอาทิตย์
เหรอ
เริ่มวันอาทิตย์แล้วก็จบวันเสาร์ก็จะมีการอัปเดต EP ที่ 77 part 1นะครับ โดย Ultimate ที่มันมาใหม่ตอนแรกอ่ะมันก็จะเอาเข้ามาแล้ว
อ่าฮะ
พร้อมกับโหมด Ohio Mode แล้วก็ Halloween Mode แล้วก็จะมีตัวเข้ามาถึง 21 ตัว แต่อันนั้นรวม
อืม
part 2ด้วยนะทุกคน ถ้า part นี้ก็มีแค่ 10 ตัวนะ พร้อมกับ toilet ใหม่ โดยไอ้เจ้าพวกใหม่นี่ก็น่าจะเป็นพี่ใจเกเร toilet เรานะครับ กับไมเคิลแจ็คสัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลงในโหมดนี้
หาจังหวะเข้าไปเลยเดี๋ยวพ่อจะวิ่งเข้าไปตาม
โอเค เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ผมมาทำการวาง
ภูไปฝั่งนู้น
ใช่
ตรงข้ามกับพ่อ
ผมต้องวางอย่าง
วางตำแหน่งตำแหน่งตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ มันยิงเป็น
ไม่อ๋อมันทะลุ
piercing piercing ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของตรงนี้
อ๋อ
ใช่ เพราะมันยิงแบบทะลุ เพราะอย่าลืมนะ มันยิงแบบ piercing เราต้องทำให้มันมีการควบคุมที่ดีหลังจากพุ่มอ่ะได้มาแล้วอ่ะ ได้ตังมาเอามาวาง ช่วยกันนะ อ่ะ auto ก็ไหวอะทุกคนไหว เราจะวางแบบนี้ช่วยกันเนาะพ่อ
ใช่เดี๋ยวพ่อจะวนไปจนครบสี่ตัวแหละ
หลังจากภูมิวางเสร็จภูมิก็จะมาวางแซนต้า โดยแซนต้านี่เราต้องวางแบบฉลาดนิดนึงนะ เพราะแซนต้ามีบทช่วยอยู่เยอะเลย เป็นทั้งตัวล่อได้ดีเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
แต่ไม่ใช่เอามาวางไว้ด้านหน้า unit นะ เดี๋ยวกิดกับไอตัวไอตัวตัวนึงอ่ะมันสามารถมี skill เดียวเนี่ยดีมันจะมีตัวอีกตัวนึงอ่ะพ่อไอเจ้าไอตัว ที่มันมี skill ติดตัวกับกิดเลยคือมันหมุน
มันสตันใช่ไหมมันวนวิ่งวนแล้วมันก็จะแบบ
ใช่ ติด bug
เดินทะลุทางไม่ไปตามทางนั่นน่ะไอ้นั่นตัวนั้นก็ตัวนึงใช่ไหม
ใช่ ตัวนั้นก็ทะลุทางได้ อัปเกรดตัวตังไปก่อน ถ้าเรามีตัง700คือเอ้ยเกือบอัปเกรดฐานละเออว่ะพวกเราช่วยกันอัปเกรดฐานได้ด้วย
ใช่
และคือเริ่มมาคือฐานเรายังไม่มีเลือดลดอ่ะ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะ หลังจากนั้นพอภูมิอันนี้เสร็จภูมิมาหาว่า ทางไหนดูไม่ไหวบ้างพอ
ก็ตรงข้ามนู้นเลยเดี๋ยวพ่อจะวางตรง
ฝั่งที่ภูมิอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวภูมิวางคอกสไปเดอร์
เนี่ยพ่อวางแล้วเนี่ย ปึ้งเนี่ยวางตรงข้ามกับพ่อเลย
<laughs> ตรงข้ามจริงด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวภูมิก็มาอัปเกรดตัวตังก่อน หนึ่ง ก็สอง ทุกคนก็น่าจะเห็นรหัสมะพร้าวผมมาเล่นเป็นครั้งแรกนะในด่านเนี้ย หมายถึงครั้งแรกที่จะชนะนะ <laughs> เพราะเล่นมาชำนาญแล้วทุกคนยังไม่เคยเห็นผมเล่นชนะหรอกแต่ที่จริงชนะมาบ่อยแล้วใช่ไหมพ่อ
อือฮึ
แต่แค่ไม่ได้โชว์อ่ะก็ได้มาอันนี้ว่าที่ผมเอาคิวปิดมาเนี่ยเพราะเนื่องจากมีน้องคนนึงเขาถามนะว่าพี่ถ้าใช้คิวปิดอ่ะ
วางได้ไหมนะฝั่งตรงข้ามนู้นนะ
ได้มีตังพอ พี่เนี่ย ถ้าใช้คิวปิดเริ่มเกมแทนจะได้ไหมคำตอบคือได้นะครับแต่แค่น้องอาจจะต้องเสีย gem เยอะหน่อยใช่ไหมพ่อ มันเป็นตัวหายากอะถ้าเป็นไอ้
ใช่
Spiker Cameraman อะ
เกมเดียว
เบอร์0 gem ก็ยังมีคนขายอะ
ไม่แต่ถ้าคือน้องเขามีแล้วอ่ะก็ได้
ถ้ามีแล้วอะนะแบบน้องไปสุ่มได้น้องดวงดีมากอะ ก็เอาได้เลย เอาว่ะพ่อตอนนี้เราเจอสถานการณ์ตึงมือว่ะบอส toilet มันหลุดมา ภูมิต้องทำการซูมแบบนี้ภูมิจะเป็นบ้านแล้วพ่อตอนนี้รวมร่างกับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ง่ายต่อการเข้าถึงพ่อ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อาจจะต้องมองผมเล่นมุมนี้ยกเว้นเวลาผมไปอัปเกรดตัวนะอัปเกรดตัวผมจะไม่ค่อยถนัด ตอนนี้ยังไม่มีฝั่งไหนน่าเป็นห่วงเท่ากับ พอฝั่งนี้มันมีมาแล้วภูมิหยุดเวลานะ
ได้
โอเค คิดว่าในอัปเดตหน้ามันจะมีคนเล่นเยอะไหมพ่อถามเฉยๆอะ
ก็คิดว่า
สำหรับภูมินะเยอะแน่นอนเพราะมันมีโหมดนึงเป็นโหมดที่แบบทุกคนคิดถึงกันมากเลยเนาะพ่อโอไฮโอโหมดนี้สำหรับการลงตัวเลย
คือใครที่ไม่มีตัวก็ไปสุ่มเล่นได้
ใช่ด่านนั้นคือ
บางทีได้เล่นตัวที่เราไม่เคยได้เล่นใช่ไหม
อย่าง ultimate อันนี้แหละความฝันผมเลย จะได้จับกล้อง ultimate คอกสักที อยากหยิบเอามาใช้ชีวิตจังเอ้ยชีวิตจริงจัง <laughs> ถ้าหยิบได้หยิบไปนานแล้วนะ พ่อกันเผื่อ ใช่ไหมพ่อเผื่อไว้
กันเหนียวเพราะมันจะมีไอ้ตัวที่ร้องแมวมันวิ่ง มันชอบวิ่งเข้า
Cat toilet
ถ้าลืมอัพเสร็จเลยบ้านแตก
ทำไมมันพุ่งแล้วบ้าน300แตกก็
จะเหลือเหรอ
เออวะ
มันมาหรอกสองสามตัว
จังหวะนี้เราปล่อยให้พ่ออันนี้ลุยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดเซนต้าให้ตันหลังจากนั้นเรานั้นก็จะมาทำการอัปเกรด
ระวังนะต้องอัพสลับกันนะ
เอ้ย
อย่าไปมุ่งอัพทีเดียวว่าจะเอาเงินเยอะๆไม่อย่านะอย่าทำอย่างนั้นนะอย่าคิดอย่างนั้นไม่เด็ดขาด
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีตัวเกือบหลุดแล้วหนูมาอัปเกรดคอกสไปเดอร์
ไม่นั้นน่ะบ้านแตกเพราะพ่อเคยมาแล้ว พ่อจะต้องวางสลับอัพตัวเสร็จมาอัพซานต้าแล้วก็ไปอัพตัววนไป
เอ้ยพ่อ ไม่เป็นไรพ่อเมื่อกี้ตัวเกือบหลุดเข้าบ้านอัปเกรดคอกสไปเดอร์ถึงเลเวลที่มันโกงแล้วตันไปแล้วหนึ่งตัวพ่อ โกงแล้วทีนี้พ่อได้อัปเกรดคอกสไปเดอร์ตันยัง
เพิ่ง สี่
ไม่เป็นไรมีตัวตันแล้วหนึ่งตัวดูเดอะแบกเรา
แต่มันไม่ได้วิ่งรอบ map รอบ map ปะสิ <laughs> มันก็อยู่โซนเดียวไง
ไม่มันสองโซนพ่อสองโซน
อ่าฮะ
ที่จริงโซนอื่นมันก็มี AOE ถึงนะแต่มันถึงนิดเดียวอ่ะ
อืมแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าพ่อก็พอ4,000มันก็เป็น
นี่ภูมิกำลังอัปเกรดอีกตัวตันละ
AOE แล้วใช่ไหม
ใช่ อัพได้คือโกงอ่ะแล้วภูมิก็จะมาอัปเกรดคอสไปเดอร์อีกตัวให้ตัน เอ้าขาดตังอีก500ไม่เป็นไรมาอัปเกรดตัวตังก็ได้วะ ตอนนี้เรื่องตัวหลุดน่าจะยังไม่มีปัญหาเราอัปเกรดตัวตามไปก่อนได้เลยหรือมั้ง
อืม
เพราะเนื่องจากคอกสไปเดอร์บอกว่าไม่เป็นไรพี่จัดการเองเห็นกิจไหมพ่อกิจโดนไม่มีอะไรนะทุกคนแค่กำลังจี โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> แซนต้าทำดีมากลูกพ่อ <laughs> แซนต้าเป็นตัวโกงเลยอะพ่อเมื่อกี้แบบถ้าไม่วางแซนต้านี่หลุด 100% ภูมิอัปเกรดคอกสไปเดอร์ตันละ2ตัว ทีนี้เดี๋ยวมาอัปเกรดเป็นทางฝั่งของ Future Last Command ด้วยกัน แต่ตอนนี้อัปเกรดเขาเอ้ยแซนต้าให้ตันก่อนได้3ตัว ตันนะเอาและเอาและเอาเรื่อง ตอนนี้เราต้องแบกไปก่อนนะทุกคนเพื่อให้พ่อเรานั้นอัปเกรดตัวตังอะไรก่อนนะ เพื่อจะได้วางสุดยอด unit นะครับ Golden Future Last Command ณตอนนี้คือโหดพอๆกับ Ultimate เรียบร้อยแล้วพ่อ Ultimate โดน nerf หนักมาก
เหรอ
จริงนะ โดน nerf ทั้ง damage cooldown กับวงไม่โดน nerf แต่ damage เนี่ยโดนหนักมากอะแบบ
แต่ยังไงมันก็ยังโหดอยู่
ปกติเป็นแสนนะ แต่ตอนนี้เหลือ8ละ80,000แต่เห็นไอ้ Ultimate Titan Speaker Woman ตัวนั้นน่าจะโหดกว่า เห็นเขาบอกว่า damage มัน400,000ขึ้นไม่ใช่หรอพ่อ
ที่จะมาใหม่นี่นะ
ใช่ เห็นว่าเขาบอกว่าจะได้มาจากเอ็นเรสมั้ง อาจจะ3อันดับแรก หรือไม่ก็10อันดับแรก ก็เป็นไปได้อะพ่อ
อือฮึ
ถ้ามันโกงอะแบบโกงแบบ Ultimate Clock อีกอะ หรือไม่ก็เอา Ultimate Deal ออกไปเลย เพราะ Ultimate Deal ก็มีตั้งเป็นพันแล้วนี่ ใช่ไหมพ่อ
อืม
เดี๋ยวภูมิฟัง
แต่ว่า มันก็ยังไง มันก็ ไปติดบอร์ดมันก็ไม่ได้รางวัลถูกไหมอะ ถ้ามันเป็นตัวแถมมา
ถ้าสมมุติเราไปติด100ขึ้นจนถึงแค่11เนี่ยไม่ได้ ไอ้เจ้า อันนั้นถ้าไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันอยู่1 ถึง 10นะ
อืม
ได้แค่ Ultimate Deal Ultimate Deal หนูว่านะถ้าเทียบกับ Golden เนี่ยคือ Golden นี่ห่างชั้นหมายถึงไอ้เจ้า Ultimate Deal เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างเลยนะพ่อส่วนไอ้ Golden อยู่ด้านบนมีทิกบางตัวยังแข็งแกร่งกว่าไอ้ Ultimate Deal เลยพ่อไอ้ Ultimate Deal มีแค่ damage กับราคา เพราะเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะการวางอ่ะการวางมันยากมากพ่อตัวมันใหญ่มาก ภูมิอัปเกรดบ้านให้นะ ตันละ <laughs> ดูกันว่าเราจะทำให้เลือดบ้านเราลดได้ไหม <laughs> เวลาเล่น2คนใช่ไหมพ่อแต่คิดว่าน่าจะยาก
อือฮึ
หมายถึงพวกเราเนี่ยแหละยากที่จะทำให้มันไม่ลดอ่ะ
แต่นี่ยังไม่มีเข้าไปเลยนะ
ยังไม่มีเข้าไปเลยถ้าพ่อวาง golden 4มุมก็คือโอเค skibidi toilet เองล่มจมแล้ว
พอวางแล้วสี่มุมแล้วแล้วก็อัพขั้นสองหมดแล้ว
skibidi toilet ล่มจมแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอดูพ่อยังอัปเกรดไม่ตันเลยแต่ผมว่าวางไอ้เจ้า99% จะ ครบหมด ทุกมุมแล้วนะตอนนี้คือโจมตีได้รอดแล้วเพราะวางไป2ตำแหน่งนี้ อันนี้ยังอัปเกรดไม่ตันถ้าตันก็จะมาวางอีกฝั่งหนึ่งก็จะครอบคลุม เอาเป็นว่าเราหยุดเวลาเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วกันนะพ่อ เล่นมาสองคนยังไม่ได้หยุด auto เลยเนี่ย ทั้ง
คนเดียวพ่อเล่นคนเดียวก็ยาวเลยพอลงมาปุ๊บวาง
ไม่
กีเลเซอร์เสร็จปุ๊บก็ auto เลย ยาวเลยมันเท่าไหร่อ่ะ
easy ไงสำหรับพ่อ
19 นาที18 นาทีกว่า
ของภูมิอะ auto ไม่ได้หรอกมัน99%บอกว่า
ๆมันต้องวางแผนดีๆแล้วก็สลับ
เออพ่อ
แบบกดหยุดเวลา อย่างน้อยๆให้ได้สองครั้ง
หนูว่านะไอ้ Future Last ของแมนเนี่ยในร่างตอนมันแก่ก็คือ Future Last ของแมนแบบปกติเนี่ยแหละคือแก่ไงแบบโอ้ขยับช้ามาก damage เบา slow นิดเดียวแต่ไอ้ Golden เนี่ยร่างหนุ่มแล้วพ่อ แข็งแกร่งมากหยุดเวลาได้นี่20 วิอันนี้กว่าจะหยุดเวลาได้โอ้ยปูเจ็บหลังแล้วหลานเอ้ย โอเคภูมิมาได้ครบหมดทุกมุมแล้วพ่ออัปเกรดตันด้วยตอนนี้ไหวชิวได้เดี๋ยวภูมิมาวางทางฝั่งของ ไอเบคอนมาช่วย buff ด้วยกันถ้าพ่ออยากให้ตัวไหนมันวงไกลๆมาวางไว้แต่สำหรับโกลเด้นคือ โกลเด้นบอกว่าอ้ายวงไกลอยู่แล้วเอ้ย เฮ้ยไททันแฟนแมนจะวงจะถึงไหม พ่อคิดว่าถึงไหม วง
ไม่รู้พ่อจะวางสองตัวเนี่ย
buff ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวภูมิขยับมาก็ได้
แต่วงก็กว้างอยู่นะ
เอาไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวภูมิขยับมานิดนึง อุ้ยเลข88นำโชค โอเคยังไม่มีอะไรน่าห่วงมีแค่กิจที่วิ่งมาด้วยความรวดเร็ว speedrun เพราะไอ้กิจมัน stun เอาคิวปิดไปแล้วอ่ะ
ด่านเนี้ยถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันไม่ได้เล่นยากหรอก เราแบบซูมดูวงดูไกลเลยเดี๋ยวมันจะหมดก่อนแล้วเราก็ไล่ขายแล้วก็มาวางตรงที่บอสออกมา
เลเปคอนหนูทำหน้าที่ได้มีประโยชน์มากพ่อ buff ไททันแฟนแมนทุกตัวที่อยู่ในระยะใกล้ๆกันอันนี้ ตอนนี้ผมวาง 15/15 แล้วเดี๋ยวไปขายคิวปิดแต่ตอนนี้คิวปิดบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเราโดนเกียร์น่ะ คิวปิดเราโดนต้มแล้วทุกคนดูดิหลับหนักเลย โอเคขายได้เสร็จแล้วก็เอามาวางเป็น ตัวอะไรดีพ่อ
ก็จะ99แหละ
ก็มาอยู่รวมกันเนี่ยเป็นกลุ่มอ่ะ
โอ้โหไป จริงๆผมต้องวางโซนตรงที่พ่อวางเนี่ย เพราะมันโจมตีใกล้ ไอตัว99อ่ะ
โซนไหนไอ้โอ้ยเอ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บนี่ไงทุกคนไอตัวนี้มันเป็นแอตโตโซเจอร์
น่ะตรงใกล้
toilet ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มี skill คล้ายกับกิจ toilet นะไม่เชื่อเดี๋ยวมันไปถึงคิวปิดแล้วมันจะหมุนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เลย เนี่ยมันหมุนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เนี่ยพ่อมันหมุนแล้ว อ่ะวางช่วยอ่ะฟิวเจอร์ช่วยไปนะ เอาเป็นว่าสี่มุมนั้นปล่อยไปก่อนด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาวางพวกนี้ไปก่อนนะ ขายคิวปิดแป๊บคิวปิดไรประโยชน์ ไม่ที่จริงมีประโยชน์ stun ไง ช่วยโดน stun นี่แหละประโยชน์สูงสุด ตอนที่ Phoom เล่นนี่คือ Phoom auto ไม่ได้เลยนะช่วงเนี้ย ใช่ มาแล้วพ่อปัญหาเรา Disaster at toilet ตัวมากันเยอะมากพ่อ บางทีเราอาจจะเสียเลือดให้กับ wave นี้ก็ได้บวกกับกิจมันมาแล้ว
จะวางไอจะหยุดเวลาได้อีกหรือเปล่า
หยุดได้อีก10 กว่าวิเนี่ย 9 6 5พ่อหยุดเวลาได้ไหม
ได้ของพ่อยังไม่ได้หยุดสักครั้ง พ่อเอาไว้
อุ้ย
50อะ
พ่อรอบอสไปเลย
ใช่
ภูมิหยุดให้ละ จังหวะนี้พวกแกโดนต้มแน่นอน ต้มตุ๋น ตุ๋นต้ม นี่เจอไปพลังแห่งฟิวเจอร์ไลน์คอมแมนผู้เฒ่าแห่งกาลเวลา ถูกแล้ว โอเคกะกีกิกี้กา toilet มันออกมาแล้ว นี่กิจมันข้ามทางนะกิจเองจะไปให้ไกลเมื่อยอะไรเนี่ย ทั้งที่ทางตอนแรกตัวเองก็ใกล้ๆแล้วแท้ๆกำลังจะไปถึงบ้านอยู่แล้วกลับบ้านเก่าก่อน ไอ้บอสปูออกมาแล้วเหรอพ่อ
ยังเดี๋ยวมันก็ออก
คิวปิดโอเคอยู่ฝั่งนั้น ภูมิรอด้วยกันนะเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
พอออกปุ๊บนี่ไงนี่ไงเห็นกล้ามอยู่นี่ นี่ด้านซ้าย ซ้ายมือพ่อนะ
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีพี่ฟิวเจอร์ไลน์คอมแมนด้วยอะพี่ช่วยปรับเป็น
ใช่
strongest นะครับอ่ะบอสปูจะได้ช้าลงหน่อยพอดีพี่บอสเราเห็นดีมาก แล้วล่าสุดมีกิจนะครับ แต่กิจก็ไม่ขนามือเราเสียชีวิตไปก่อนนะครับ ส่วนแซนต้าแซนต้าไปโลกหน้าเลยนะครับ เราไม่ต้องการคุณละ คุณหมดประโยชน์แล้วที่จริงคุณก็ยังมีประโยชน์อยู่แหละ แต่แค่ ไม่ค่อยจำเป็นนะ มาทางฝั่งนี้โจมตีดีเจอยู่กับบอสก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยพ่อว่าไหม โอเค ฝั่งอื่นเราเคลียร์เรียบร้อยอะไรละหมดปัญหาละไม่ค่อยมีอะไรเหลือลงเหลือมาก ไปละก่อนเลยไปคอน ฉันจะคิดถึงนาย ส่วนฝั่งนี้ก็มีดีเจแต่ดีเจก็โดนเล่นงานโดยแทนทันแฟนแมนเลย เราเลยไม่ต้อง ห่วงอะไรมาก ส่วนพี่บอสเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไป พี่บอสโดนเล่นงานไปซะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์คอกสไปเดอร์ก่อนเพราะสไปเดอร์ทำ damage อะไรไม่ค่อยโอเคละ อ่ะมาวาง เฮ้ยวางคิวปิดอ่ะคิวปิดมาให้พี่แกตีเล่นหน่อยเออนั่นแหละ พ่อใกล้หยุดเวลาได้ยัง
พ่อหยุดไปแล้ว
ไม่หมายถึงนะตอนเนี้ย
60 วิ
โอ้ภูมิยังเหลืออีกตั้งเป็น100วิอะ มองไปมองมาหน้าเขาก็คุ้นๆนะเนี่ย Evil Toilet Cap เนี่ย
ใกล้แล้ว
ไปสบายนะ บอสปู
เรียบร้อย 19 นาที 29 วิ
ไปล็อบบี้นะทุกคน โอเคทุกคนก็ขอไม่สุ่มอะไรมากนะ สุ่มไปก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า มันเป็น เอาเป็นว่าเกลือเค็มๆนะ ถ้าสุ่มไป
พ่อไม่สุ่มอ่ะพ่อเก็บเอาไว้ให้มีตัวใหม่มาลงตู้ก่อน ค่อยไปสุ่ม
ใช่ เอาเป็นว่าถ้า เรียกไงดี เพื่อเรียกไงดี เดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องเอากล่องนั้นไปทำการอะไรพ่อ
ขาย เพื่อรวบรวม gem เอาชิปฟอกแมน
เออ
ตอนนี้พ่อได้ 60,000 กว่า gem แล้ว
ผมได้มา2,800รวมกับกล่องนี้ก็ช่วงนี้กี่ gem แล้วพ่อ drop ลงมาแน่นอน
ก็600-700 gem พอขายได้
ก็3,000กว่า gem โอเค ตอนนี้บิดบอลเซิร์ชนี่ทุกคนถ้าทุกคนอันนี้ก็รีบไปหากันนะ ตอนนี้ผมถอดใจไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ดิอยากได้ UGC มากกว่าแต่น้ำบุญก็โอเค ถ้าหาได้ก็หา นะทุกคน วันนี้ Phoom พาเพลินนะ กับ
อีกช่องนึงช่องสำรองพ่อลูกพาเพลิน
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็
สำหรับวันนี้ก็ bye bye
bye bye แล้วถ้า EP 77 part 1มาก็จะมารีวิวให้ทุกคนนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเอาไว้แจกสักนิดนึง
ยังไม่ได้แจก
สำหรับคลิปหน้าถ้าอัปเดตมา
ตอนนี้ยังไม่ค่อยว่างนะทุกคนเลยหาผู้โชคดียังไม่เจอ ก็ bye bye ทุกคน